ในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอวนะครับได้มีการปฏิรูปการทำวิจัย
อืม
โดยเป็นการวิจัยโดยใช้เสียงดนตรีท่านกรุณาขยายความหน่อยได้ไหมครับ
อืม คือวิจัยเนี่ยปกติสมัยก่อนเนี่ยก็เข้าใจว่าหมายถึงวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือด้านวิทยาศาสตร์เกษตรตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็ ทำอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ ทำให้ วิจัยเนี่ยมันเป็นเสียงเพลงเสียงดนตรีนะได้นะครับก็อาจารย์สุกรีเจริญสุขเนี่ยก็เป็นคนที่มาเสนอนะครับที่จะทำวิจัยโดยใช้วงดนตรีซิมโฟนีเล่นเพลงไทยพื้นเมืองโบราณซึ่งผมก็สนับสนุนท่านผู้อำนวยการวช.ก็สนับสนุนไปแสดงอยู่10 กว่าที่ผมไป ชมด้วยเกือบทุกครั้งอะครับอันที่สองก็คือ เรา ทำให้สังคมศาสตร์เป็นวิจัยที่ไม่ใช่ให้แค่ความรู้แต่ให้หลักปฏิบัติด้วยว่าจะทำให้สังคมเราอยู่อย่างไรให้สงบสุขอยู่อย่างไรให้สร้างสรรค์แล้วก็อยู่อย่างไรให้มีความปลอดภัยในชีวิตก็อาจจะมีข้อสรุปว่าในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยวิจัยเนี่ยอ่านได้นะครับวิจัยอ่านแล้วเอามาคิดได้เช่นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องโบราณคดีวิจัยเป็นเรื่องที่ฟังได้เพราะสนุกนะครับเป็นดนตรีอาจารย์สุกรีเป็นต้นเป็นตัวอย่างแล้วก็วิจัยเป็น ประยุกตศาสตร์ที่จะทำให้เราปรับตัวเข้ากับชีวิตปัจจุบันที่สลับซับซ้อนและต้องใช้องค์ความรู้เพื่อจะอยู่ในสังคมที่ซับซ้อนได้ คนโดยทั่วไปก็มักจะคิดแต่เพียงว่า ความซับซ้อนเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็เราก็ปรับตัวได้ก็ดีปรับตัวไม่ได้ก็เป็นกรรมของเราอันนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าต้อง ใช้ความรู้เข้าไปทำให้ความซับซ้อนเนี่ยเป็นที่เข้าใจได้แล้วก็เอามาแก้ไขปัญหาได้เอามาสร้าง อะไรใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับดนตรีก็เหมือนกันนะครับดนตรี ไทยเดิมของเรา ดนตรีเพลงโบราณของเรากำลังจะหมดไปจากประเทศไทย พูดง่ายๆก็คือเป็นวิจัยที่ทนุบำรุงจิตใจทำให้เป็นคนที่สมบูรณ์ทำให้เป็นคนที่ไม่ได้มีแต่เรื่องงาน หรือความรู้เฉพาะเจาะจงนะครับแต่เป็นคนที่มีรสนิยมคนที่มีอารมณ์ศิลป์
ท่านรัฐมนตรีครับ งานของท่านอาจารย์สุกรีดูเหมือนจะดังไปทั่วโลก ในอีกมิติหนึ่งเนี่ยผมขออนุญาตเรียนถามว่างานวิจัยอย่างนี้สามารถเอาไปขอตำแหน่งวิชาการได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็ตอนผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยกระทรวงอวเราก็ ปรับเปลี่ยนนะครับจะเรียกว่าปฏิรูปก็ได้นะครับ วิธีการให้ตำแหน่งทางวิชาการเพิ่มประเภท เอา ผลงานที่เป็นศิลปะสุนทรียะอารยะไปขอตำแหน่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำเป็น บทความตำราที่จะตีพิมพ์เสียก่อนจึงจะเอาไปขอตำแหน่งได้อันนั้นเนี่ยมันได้ตำแหน่งจากงานที่ตีพิมพ์ นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่จุดเด่นไม่ใช่จุดแข็งของศิลปินศิลปินจุดแข็งเขาก็คือปั้นออกมาให้เห็น วาดออกมาให้เห็น แต่งเพลงออกมาให้ได้ยินเป็นเสียงเพลงร้องออกมาให้ได้เป็นเสียงเพลงเล่นออกมาให้ได้เป็นเสียงเพลง
โยสลัมอยู่ในโนราหนังตะลุงนายปี่ทุกคนต้องเป่าโยสลัมและเป่าโยนยะเลแล้วเราก็เคยได้ยินว่าปู่
ได้ทราบจากท่านรัฐมนตรีอเนกอดีตรัฐมนตรีอวว่าท่านได้สนับสนุนให้เกิดงานวิจัยที่เป็นเสียงดนตรีขออนุญาตให้อาจารย์สุกรีช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ความจริงเนี่ยมหาลัยเนี่ย มีองค์ความรู้มากมายแต่องค์ความรู้ของงานวิจัยในมหาลัยไม่มีความรู้สึก
ครับ
เมื่อไม่มีความรู้สึกปั๊บเนี่ยมันไม่สามารถสัมผัสได้แล้วก็ฟังแล้วขนไม่ลุกอะดนตรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้เป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้เกิดแรงบันดาลใจอะ เพราะฉะนั้นดนตรีเมื่อมันอยู่กับสังคมเนี่ยมันเป็นพลังนะ
ครับ
พลังเนี่ยมันทำให้เกิดความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวเนี่ยมันทำให้โมเลกุลในร่างกายเนี่ยขยายออก
ครับ
ขยายออกปั๊บขนก็จะลุกทันทีแต่พลังไม่สามารถมองเห็นด้วยตาอย่างเสียงดนตรีทำไมเขาเอาใช้ประกอบวัด
ครับ
ประกอบผู้นำประกอบพิธีกรรมทั้งหลายลองไม่มีดนตรีในงานพิธีกรรมเนี่ยดนตรีเสียงก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นจากดนตรีการที่ท่านอเนกให้ผมได้ทำเนี่ยผมคิดว่าเป็นบุญของประเทศนะ
ครับ
ไม่ใช่บุญผมอะเพราะว่าผมก็ได้นำเสนอว่าไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตามเมืองต่างๆในประเทศนี้เนี่ย มันอยู่ที่ไหนบ้างเรามีทรัพย์สินที่เป็นพลังทางปัญญาที่เป็นเสียงเนี่ยอยู่ตามเมืองต่างๆมากมายผมยกตัวอย่างว่าที่อโยธยาเนี่ยมันมีเพลงเทพทองนะเพลงปรบไก่เพลงสองไม้ เพลงสายสมรถ้าหากว่าเรานำสิ่งเหล่านี้ยกย่อง ขยายจากเพลงเล็กๆให้เป็นซิมโฟนีออเคสตราใหญ่นั่งฟังใน auditorium โลกทั้งโลกก็จะมาหาเรา
ครับท่านอาจารย์ครับ ได้ทราบว่าอาจารย์ไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับดนตรีที่เป็น เรื่องทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ
ครับ
ในทุกภูมิภาคเลยอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอาจารย์ไปที่ไหนบ้าง
ผมก็ ปณิธานตัวเองไปตามเมืองต่างๆในประเทศไทยทุกเมืองไปลาวเขมรพม่า เวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์ไปหมด เพื่ออยากรู้ว่ารากเหง้าของเราคืออะไร
อาจารย์สุชาติครับขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ ในขณะที่อาจารย์สุกรีท่านก็ให้วงของท่านเล่นไปอาจารย์คิดอะไรอาจารย์ทำยังไงหรือออกมาเป็นภาพอย่างนั้น
สำหรับศิลปินเนี่ยเขียนรูปเนี่ยนะฮะผมก็มีความคิดว่า ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ในการที่เราจะเมื่อเขียนรูปแล้วเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเมื่อฟังดนตรีแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจ นะมีจินตนาการ นะเกิดจินตนาการเกิดแรงบันดาลใจกับเสียงดนตรีอันนั้น แต่ไม่ใช่หมายความว่าผมต้องเขียนตาม เพลงที่อาจารย์สุกรีเล่นหรือว่าวงเล่นไม่ใช่เราเอาเสียงนั้นเนี่ยมาเป็นสิ่งที่ประกอบ กับจินตนาการของเราอันนี้คือศิลปะนะฮะเพราะผมคิดว่าดนตรีนี่นะครับเอาเมื่อเล่นแล้วเมื่อจบแล้วมันก็หายไป เหลือแต่ความทรงจำ เหลือแต่ความรู้สึกประทับใจ แต่ภาพเขียนเนี่ยนะครับพอเมื่อดนตรีจบแล้วเนี่ยมันสองทางกันตรงนี้คือเมื่อจบแล้วภาพมันก็ยังอยู่ มันเป็นการบันทึก เหตุการณ์บางเรื่องบางราวหรือว่าในช่วงนั้นๆได้นะอันนี้คือความรู้สึกที่ผมคิดว่าอย่างนั้น